มื้อนี้ก็อยู่ในสวนรดน้ำต้นไม้คือเก่า ไปไสบ่ได้ล่ะช่วงนี้ เพราะว่าแดดหลายแดดจัดแดดจ้าก็ต้องรดน้ำต้นไม้ คือใส่โซลาร์เซลล์จากแผงนี่ล่ะ สูบน้ำขึ้นมา เอ่อรด น้ำก็ แผงโซลาร์เซลล์มันก็ไหลบ่แห้งเนาะ ไหล ค่อยหดไปนี่เพราะช่วงบ่ายตอนนี้ก็ประมาณบ่าย สามโมงแล้ว มันสิไหลอยู่ประมาณนี้ เออไหลอยู่ประมาณนี้ ไหล แล้วก็ค่อยเปิดน้ำใส่แต่ละต้นละต้นไป มื้อนึงก็ถ้าไหลอยู่ประมาณนี้เบิดมื้อสิหดได้อยู่ประมาณ เอ่อ ร้อยต้นร้อยร้อย ร้อยกว่าต้นนั่นไป อืมไปนั้นร้อยกว่าต้น เต็มที่ อ่าเปิดเบิดมือก็หดไป อืม เพราะว่าเออ ต้นนี้พ่อก็ต้องย้ายไปต้นไม้ อืม ย้ายไปต้นไม้ก็ลากสายหดไปจังซี่ละ อืม เปิดใส่ต้นไม้ต้นต้นต่อไป คอยเปิดใส่จังซี่ ทีนี้ช่วงบ่ายเนี่ยมันก็ ใกล้จะเบิดแดดแล้วบ่ายสามโมง แดด มันอยู่ใกล้ภูเขามันก็ เอ่อแสงแดดบางเทื่อมันก็สิบังกับต้นไม้ เนี่ยเทิงภูเขาเนี่ย อ่าต้นไม้มันก็สิมีเงาลงมาบัง เพราะว่าตะเวนทางมันเป็นทางตะเวนตกมันจะไป นะ เริ่มแสงบังแล้วก็สิมีเงาต้นไม้บังมาเรื่อยๆก็สิไปอยู่ประมาณ บ่ายสามครึ่ง เอ่อสิมีเงาต้นไม้มาบังแผงโซลาร์เซลล์ ก็บ่ไหลแล้วบัดนี้น้ำ เอ่อช่วงเช้าก็สิอยู่ประมาณ เก้าโมงน้ำก็สิค่อยเริ่มไหลมา อ่า หดไปเรื่อยๆปล่อยน้ำก็แบ่งโซนหดเอา เพราะว่ามันพืชก็หลายอย่างเนาะ อันนี้ก็ อ่าพุทราสามรส อ่า แสงทอง ก็หดคือกัน อ่า ประมาณ ทยอยหดเอาแต่ว่าบักท่านนี่ก็บ่เท่าใดช่วงหน้าแล้งนี่เพราะว่าเขาเป็นพืชที่ทนแล้งอยู่จักหน่อย อ่า สามมื้อ สามมื้อสี่มื้อก็ค่อยมาให้น้ำเทื่อนึงก็ได้ อ่าเพราะว่าช่วงนี้ก็ อ่ามันบ่เป็นช่วงของบักทันแล้วสิเป็นหน่วยแล้ววันเถาะ อ่า แต่ว่าบักสีดานี่ก็ พอเอายอดไม้แล้วก็ต้อง อ่าเร่งให้น้ำแล้วบัดนี้ เพราะว่าแตกยอดออกมาสิเป็นดอกแล้วเป็นดอกหลายแล้ว ต้องให้น้ำ ก็ปล่อยคอยเปิดน้ำใส่ไปจังซี่ละทีละต้นละต้นเอา เอ่อ อ่าช่วงนี้คันมีแดดจ้าๆแน่ไปไสบ่ได้ ต้องเอ่อให้น้ำบักสีดาก่อนเพราะว่ายังบ่ทันได้ ใส่อ่า ดูดน้ำจากบ่อมันเอาไป เอ่อมันดูดน้ำจากบ่อถ้าว่าใส่ปั๊มน้ำมันสิเฮาก็สิสิ้นเปลืองไปหลายอย่าง คือก็จะต้องมีเครื่องแล้วก็ต้องมี อืมใส่น้ำมันนี่นะ อ่าคันท่าแดดท่าแดดอยู่จั่งซี้ เฮาบ่ได้เสียเงินก็แต่ว่าบางมื้อก็ มีขี้ฝามาบังอ่า เนี่ยก็น้ำคอยจังซี่ล่ะนี่ไหลพอแค่นี้ ก็ค่อยเปิดใส่เอา อ่าสองมื้อก็กลับมาเวียน มาให้น้ำเทื่อนึง คือหมายความว่า สองมื้อให้น้ำเทื่อนึงต้นไม้นี่แต่ว่าคนหดนี่ก็หดทุกมื้อละ เพราะว่ามันแบ่งโซนหดเอา เออแบ่งโซนหดเอา อ่าโซนละ อ่าร้อยกว่าต้น อ่า ซึ่ง อ่าประมาณอยู่พืชอยู่ในนี่ก็โอ้ สี่ร้อยต้นอยู่นี่ เทิงเงาะเทิง เอ่อพืชอย่างอื่นไปนำ เทิงบักทัน แล้วก็บักสีดา แล้วชุดที่ว่าเพิ่งปลูกลงใหม่ก็กำลังแตกตาออกมาอีก ก็ ถ้าคือน้ำมันก็เป็นปัจจัยสำคัญคือว่าล่ะ อ่าบ่หดช่วงหน้าแล้งนี่ก็ อ่า ที่มันอยู่เชิงเขาจั่งซี้มันก็ ลำบากแหน่จักหน่อย แต่ว่าก็จำเป็นก็จะต้องให้น้ำเขาคันบ่ให้น้ำก็ตายละอืมพืช อืมบ่เจริญเติบโตให้บ่เป็นหมากเป็นหน่วยให้ละ อืมยิ่งช่วงนี้ บักสีดาก็ อ่าเปิดน้ำใส่ไปน้ำบางเทื่อก็ถอนหญ้าไปน้ำ เออหญ้าเกิดก็ค่อยถอนไปเฮ็ดไป แต่ว่าข้อสำคัญคือต้องตากแดด <laughs> คันบ่ตากแดดคันมีเมฆมาบังมันบ่มีแดดเด้ว่าซั่นน้ำหมดบ่ไหล เออ นี่ล่ะใส่โซลาร์เซลล์ ไอ้แสงจากพระอาทิตย์นี่ <laughs> รอแสงจากพระอาทิตย์ก็จังซี่ล่ะนี่ไหลก็ค่อยๆ เอ่อค่อยเปิดใส่เอา กะว่าเปิดใส่เงาเขาเอาละเนี่ย เอ่อหดโคนเงาให้ซุ่มเงาไว้ก่อน อืมเปิดใส่ไว้ก่อนให้เงาซุ่มไว้ก่อนมันต่อไป อืม อันที่ว่า มื้อหนึ่งมี แดดอยู่ประมาณ เอ่อสิบชั่วโมงนี่ช่วงหน้าหนาว อ่าสิบชั่วโมงนี่ อ่าเปิดน้ำใส่ต้นไม้จังซี่ต้นละห้านาทีนี่ก็ อ่า ต้นละห้านาทีก็ เอ่อ ชั่วโมงหนึ่งก็ได้สิได้สิบสองต้น อ่า ชั่วโมงหนึ่งก็สิได้สิบสองต้นเออ เออสิบชั่วโมงก็สิได้ประมาณร้อยกว่าต้น อยู่ประมาณนี้นี่ต้น อ่าพุทราสามรสก็เปิดใส่คือกัน เออสองมือสามมือก็มาเปิดใส่เขาตัวนึง อ่า แต่ว่าช่วงนี้ก็เน้นไปทางว่า เอ่อ มักซิดาเพราะว่า เอา รูดใบเอาทำยอดเขาไหม อ่าแตกออกมาหลายแล้วพุ่น เดี๋ยวเต็มอยู่เนี่ย ต้องเร่งให้น้ำเขาให้เขายอดเขาสมบูรณ์ดอกเขาสมบูรณ์ น้ำบ่พอเดี๋ยวก็ดอกบ่สมบูรณ์อีก อ่าบ่เป็นหน่วยให้อีกละ เออ บักทันนี่ก็บ่เท่าไหร่ เพราะว่าเป็นพืชทนแล้งอยู่แล้ว คอยเปิดใส่ไปจังซี่ละ ก็สิให้ซุ่มเบิดคักๆก็บ่ซุ่ม เพราะว่าน้ำมัน บ่พอคือว่าล่ะเออ คอยเอาใส่ไปหน้าแล้ง เออคันหน้าฝนมากก็เออ สบายจักหน่อย อืม ว่าช่วงนี้เขาแตกยอดแตก กิ่งออกมาใหม่แตกตาออกมาใหม่ก็ อ่าจะให้ กำลังเริ่มเป็นดอกแล้วเร่งให้น้ำเพื่อไว้บำรุงดอกเขาให้ดอกเขาสมบูรณ์ อืม ค่อยหด ค่อยหดไปแบบนี้ละ อืมไปไสบ่ได้ ช่วงหน้าแล้งนี่ กันหมายก็ว่ามื้อนี้ไปทางนอกก็หมายว่า บ่ต้องบ่ต้องหดละต้นไม้อืมคันถ้าโซลาร์เซลล์อย่างนี้บ่มีระบบน้ำอย่างอื่นวันเถาะ อ่า ก็สิบ่ได้หดจังซี่นะ อ่าก็เลยไปไสบ่ได้เออต้องอยู่แต่ในสวน เออ โอ้ พอสมควรตอนนี้แดดก็ยังบ่ฮ้อนบ่ฮ้อนปานใดดอกเพราะว่าช่วงนี้มันสิหนาวๆแหน่จักหน่อย อืม ปลายเดือนพฤศจิกาแล้ว อ่าพอเปียกแหน่จักหน่อยประมาณนี้ก็ เปิดน้ำใส่ให้ชุ่มแหน่ก็ เปลี่ยนเป็นต้นไม้ เอาต้นไม้ต่อไป อืม เปิดใส่ไป สองมือก็ค่อยมา เวียนก็มาหดให้น้ำเขาอีกทีนึง พร้อมกับดูแล แมลง เชื้อโรคไอ้พวกเชื้อรา พวกแมงแมงก็บ่เท่าใดอยู่ช่วงนี้ เพลี้ยก็บ่เท่าใดเพราะว่าได้ฉีดเอ่อ ไอ้เมทาลิเซียมไปแล้วแมลงก็เลยสิบ่ค่อยมี ยอด แต่ว่าเขาก็กำลังแตก ตาดอกออกมาเนี่ย ย่านดอกเขาบ่สมบูรณ์ก็ต้องให้น้ำเรื่อยๆ อืม เปิดใส่นี่ก็แดดก็จะเบิดแล้วล่ะเนี่ยเพราะว่าเงาต้นไม้เอ่อสิบังแผงโซลาร์เซลล์แล้ว เนี่ย เงาต้นไม้นี่มาแล้วเนี่ย อ่า จักหน่อยก็ น้ำก็จะบ่ไหลแล้ว คือบังแผงโซลาร์เซลล์แล้วเนี่ย ก็ต้องเลิก อยู่ประมาณ บ่ายสามโมง บ่ายสามโมงเศษๆก็จะบ่มีแดดแล้วคือเงาต้นไม้เทิงภูเขาน่ะ เอามาบัง เพราะว่า อ่าสวนอยู่ติดภูเขาเนี่ยเริ่มบังมาแล้ว ถึงแล้วเนี่ย สวนอยู่ติดเขาวันต่อไป อืม มีเงาต้นไม้มาบังเพราะว่า ทางนี้สิเป็นทิศตะวันตก จักหน่อยตะเวนก็ลับเหลี่ยมเขาไป เบิดแดดแล้ว ก็สิได้เซาหดแล้วบัดนี้ ขอบคุณพี่น้องที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ ไปแล้วครับ